The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ The Family Podcast เม้าท์มอยสายมูนะคะ วันนี้มาถึง EP 13 แล้วค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบในแนวเม้าท์มอยสายมูนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้พลังตัวเลขในชีวิต ซึ่งเราก็ได้คุยต่อเนื่องกันมานะคะ วันนี้ค่ะ มาถึงตอนสุดท้าย EP สุดท้ายแล้ว ในหมวดว่าด้วยตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ใช่10นะคะ วันนี้ตัวเลขที่เราจะคุยกันถึงพลังของตัวเลขนี้ ก็คือเลข0นะคะ1ถึง9มันจะสมบูรณ์ไม่ได้ค่ะ มันต้องมี0ด้วยนะคะ และวันนี้พี่หมีก็คุยอยู่กับพี่เกตค่ะ คุณการะเกศรีปริญญาสินนะคะ สวัสดีพี่เกต
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หมี
โอ้นี่เราเดินทางกันมายาวนานพอสมควรนะคะ เดินทางตั้งแต่เลข1นับ1ถึง0 <laughs> พอได้ไหม
จริงๆต้องเป็นศูนย์ขึ้นก่อนก็ได้นะ
มันต้อง0ก่อนใช่ไหมจริงๆแล้วอะ
ก็เลขศูนย์มันเป็นเลขที่เราจะเรียกมันว่าการเริ่มต้นหรือการสิ้นสุดก็ได้ไงมันใช่ไหมก็เหมือนศูนย์แล้วก็หนึ่ง
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วถ้าเราเดินทางไปจนถึงเก้าก็กลับมาเลข10หรือเลขศูนย์จริงๆแล้วเนี่ยศูนย์มันมีความหมายแบบสามารถเป็นการเริ่มต้นก็ได้เป็นการสิ้นสุดก็ได้
อืม อืม เป็นเลขที่พิเศษเนาะ
ใช่ในทางโหราศาสตร์ก็ใช่ก็เป็นความหมายแบบนี้
เริ่มต้นก็ได้ สิ้นสุดก็ได้ อื
ค่ะใช่
มค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงความหมายให้พี่เกดอธิบายแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนี่นะคะ มันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ โดยเฉพาะพลังตัวเลขพลังของเลขศูนย์เนี่ยค่ะ
ถ้าในทางโหราศาสตร์เนี่ยเลขศูนย์ถ้าเป็นไทยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเลขของดาวมฤตยู
ฟังดูน่ากลัวเนาะ
ถ้าใช่ถ้าในทางสากลเนี่ยก็จะเปรียบเป็นดาวยูเรนัส ซึ่งยูเรนัสหรือมฤตยูเนี่ยมันก็จะมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
อืม
สิ่งที่พลิกผันอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็จะกลัวดาวมฤตยูกันมากเลยนะเลขศูนย์
อืม โอ้ค่ะกลัวในแง่ไหนคะมันน่ากลัวยังไงคะ
คือถ้าในดวงชะตาเนี่ยมีเลขศูนย์หรือดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะหมายถึงสิ่งที่อุบัติขึ้นฉับพลัน
อ๋อควบคุมไม่ได้
มันอาจจะหมายใช่มันอาจจะหมายถึงชีวิตที่พลิกผันสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ในด้านต่างๆไงสมมติว่ามันไปทำมุมกับการงานก็อย่างเช่นอยู่ๆงานก็แบบมีการ
อืม อืม อาจจะตกงานกระทันหันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พลิกผันเกิดขึ้นมีอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่างสถานการณ์ที่มันอุบัติขึ้นเนี่ยแล้วทำให้มันไม่สามารถควบคุมได้
อ๋อค่ะ แล้วมันดีกระทันหันไม่ได้เหรอคะเกด
ได้เหมือนกัน
ได้ไหม
ได้เพราะว่าถ้าในทางด้านบวกเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยเลขศูนย์เนี่ยที่มันไปอยู่รวมกับตำแหน่งที่ดีของดวงชะตามันก็อย่างเช่นการพลิกวิกฤตก็ได้นะ หรือเหมือนที่จากวิกฤตเป็นโอกาสไง
อืม อืมอืมอืม
เหมือนสมมุติบางคนอาจจะตกงานใช่ไหมแล้วก็ลองเอางานอดิเรกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างปรากฏแบบเฮงมากปังมาก
อ่า อ๋อก็คือมันเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงการควบคุมแล้วก็คาดเดาไม่ได้ พลิกผัน
เออใช่มันหมายถึงความพลิกผัน
พลิกผันนะคะ
แล้วก็
อ่า
ใช่ทีนี้ดาวมฤตยูเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอีกอันหนึ่งนะก็คือหมายถึงเรื่องของการคิดค้นสิ่งใหม่ๆการปฏิวัติด้วยนะเขาเรียกว่าดาวปฏิวัติเลย
อืม
แล้วก็การแสวงหาความรู้การทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ
อืม
เทคโนโลยีความแปลกใหม่ความทันสมัยสิ่งที่มันอาจจะอยู่นอกเหนือจินตนาการในปัจจุบัน
อืม อืมก็นับว่า
งานวิจัยก็ได้
น่าสนใจนะเกดเนาะ ดูมันลึกลับ
อืมใช่
เร้าใจ แล้วก็น่าค้นหา
อ่ามัน ใช่ ถ้าใน โหราศาสตร์สากลเนี่ย ยูเรนัสเนี่ยเป็นดาวของราศีกุม
โอ้ราศีกุมราศีกุมนี่หมายถึงคนที่เกิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
อ่าใช่
ตามราศี
ใช่ ทีนี้นึกภาพว่าราศีกุมอะที่บอกว่ามันจะเป็นราศีที่แบบเหมือนอะไรชอบเทคโนโลยีใช่ไหมราศีที่ชอบความตื่นเต้นหวือหวาท้าทาย
อืมฮึ วัตถุนิยมเล็กน้อย <laughs> อันนี้เป็นอยู่
<laughs> นั่นแหละ ลักษณะของสิ่งที่แบบโหแบบมีความไฮเทคอย่างไม่น่าเชื่อ
อ่าฮะ ค่ะแต่ขณะเดียวกันก็จะชอบอะไรเก่าๆด้วย
อ่าใช่ มันจะมีลักษณะแปลกๆอยู่ในตัวเองนะอาจจะชอบของเก่าของใหม่ ชอบประวัติศาสตร์แล้วก็ชอบอะไรที่เป็นเทคโนโลยี
อืม ชอบเทคโนโลยี
ใช่
อืมอ๋อเป็นดาวประจำของราศีกุมนะคะ
ใช่
อืมทีนี้ถ้าเกิดว่า มีเลขศูนย์ ในวันเกิด
อือหือ อือหือ
มันจะบ่งบอกอะไรกับคนที่เกิดในวันที่มีเลขศูนย์บ้างคะ
ถ้าเป็นวันที่เนี่ย
อ่า
มันก็จะมีวันที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์อย่างเช่นวันที่ 10วันที่
ค่ะ 10 20 30
20อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าทางโหราศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเลขศูนย์เนี่ยมันจะเข้าไปแทรกแซงกับเลขลำดับที่อยู่ด้วย อย่างเช่น
อืมฮึ
มันต้องไปตีความหมายก่อนว่าเลขที่อยู่ด้วยเนี่ยเป็นเลขอะไรอย่างเช่นปกติมันก็จะมีหนึ่งสองสามเนาะเพราะว่า10อย่างเงี้ยเลขหนึ่งเนี่ยก็คือเลขของดาวอาทิตย์
ค่ะ
ดาวอาทิตย์โดยทั่วไปก็หมายถึงถ้าในทางบวกก็เป็นเรื่องของเกียรติยศความสามารถความรู้การศึกษาก็ได้อยู่
อืม
ตำแหน่งยศหน้าที่ก็ได้การทำงานราชการ
อืม
ก็ได้ แล้วก็ ถ้าในด้านลบเนาะก็หมายถึงอีโก้เลขหนึ่งนะก็อาจจะเป็นเรื่องของอัตตาเรื่องของอีโก้เรื่องของความแบบการเอาแต่ใจตัวเองก็ได้อยู่ทีนี้ถ้าอย่างคนเกิดวันที่10เนี่ยก็หมายถึงว่าลักษณะเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่แปรปรวนไปมาคาดเดาไม่ได้ในเรื่องดังกล่าว
อืม อื ม อืม
ทีนี้อย่างแค่เป็น20อ่ะก็ไปดูว่าเลข2อ่ะมันคืออะไร
ค่ะ
เลข2มันเป็นสัญลักษณ์ของดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นอะไรบ้างเนี่ยเราเอาความหมายของความแปรปรวนเนี่ยเข้าไปจับ
อ่า อ่า
ค่ะ
อ๋อคือแทนที่จะได้พลังดีๆของดาวจันทร์มาอย่างเต็มที่ก็อาจจะถูกตัวนี้เลขศูนย์เนี่ยไปแทรกแซง
ใช่ใช่
อ๋อค่ะ อ่าแล้วอย่างบ้านเลขที่อย่างเงี้ยเหรอพี่เกดบ้านเลขที่ทะเบียนรถเบอร์มือถือ
อ่ะ
มีผลยังไงบ้าง
ก็คือเมื่อเลขศูนย์เข้าไปอยู่ก็จำ keyword ง่ายๆเลยว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราจะคาดเดากับมันไม่ได้ อย่างเช่น
อืม
ถ้ามีเลข2กับเลข0อยู่ใกล้กันเลข2เป็นเลขดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยเวลามันอาจจะแทนหมายถึงรายได้การเงินก็ได้นะดาวจันทร์แทนการเงินได้หมายถึงความอ่อนโยนนุ่มนวลการ
อืม
มีความแบบอ่อนหวานอย่างนี้ก็ได้เมื่อมีเลขศูนย์เข้าไปเนี่ยก็เป็นความอ่อนหวานที่ไม่คงที่อย่างเงี้ย
อืม
หรือว่ารายได้การเงินที่มันไม่เสถียร
อืม อืม
อย่างนี้ก็ได้หรือว่าพอเป็น3กับ0 3เนี่ยเป็นดาวอังคารเป็นดาวของการต่อสู้เป็นดาวโทสะจริตอยู่แล้วพอมีเลขศูนย์เข้าไปอีกนี่ก็คือน่าจะแบบขี้โมโหมากขึ้น
ค่ะ อ้าว <laughs> คิดว่าจะช่วยลดทอน
เออ ไม่ไม่เลขศูนย์มฤตยูเป็นดาวของการเพิ่มของการเร่ง
อ๋อ
ของอัตราเร่งหรือว่าการไปลดทอนอะไรที่มันแบบ
ค่ะ
มันเป็นด้านบวกอะเนาะก็จะลดทอน
อ๋ออะไรดีๆจะลดแต่อะไรที่มันแรงจะเพิ่มประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหรายกาจนะนี่
ก็เขาถึงบอกว่าอย่างคนเกิดวันที่10เนี่ยส่วนใหญ่จะมีความแบบมั่นใจในตัวเองแบบ100%แบบเกินร้อยอย่างเงี้ย
อืม
ก็คืออีโก้อยู่แล้วก็จะเพิ่มเข้าไปอีก
อืม อ๋อค่ะและอย่างอะอย่างสมมุติว่าบ้านเลขที่
อ่าฮะ
อย่างบ้านเดิมของเราเนี่ยนะ บ้านเลขที่60อย่างเงี้ย
60
อ่า
คือการดูบ้านเลขที่เนี่ยบอกก่อนนะว่าปกติมันก็จะดูจากเลขตัวเดียวเป็นหลัก
อืมฮึ
เมื่อ 60บวกกันเนี่ยมันก็จะดูแค่เลข6แต่ว่าถ้าเราอ่านความหมายของ60อยู่เนี่ยก็คือ
อ๋อ ค่ะ
มฤตยูเนี่ยเป็นดาวเรียกว่าธาตุลมนะก็หมายถึงความแปรปรวนที่บอกอะค่ะเป็นลมเป็นสภาพอากาศ ทีนี้เลข6เนี่ยเป็นเลขของดาวธาตุน้ำก็เป็นน้ำที่มีคลื่นอะเนาะเขาเรียก
อืม เป็นน้ำที่คุมไม่ได้อย่างนั้นเหรอคะ
อันนี้เป็นบ้าน ใช่มันเป็นน้ำที่มันเหมือนกับน้ำที่กระเพื่อมอะนึกภาพเหมือนเวลาผิวน้ำลมก็
เออ ไม่สงบกระเพื่อม
มันไม่สงบอะมันมีความกระเพื่อมอยู่ น้ำที่มีคลื่นแบบ
อืม
คาดเดาได้ยากอะเนาะก็อาจจะ
อืม
เย็นสบายดีแต่ก็ไม่ชัวร์นะว่ามันจะสวยงาม
เดี๋ยวก็เย็นบ้างไม่เย็นบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ชัวร์ว่าจะมีแบบอุณหภูมิคงที่ตลอดเวลา
อืม อืม คือเป็นความไม่แน่นอนคาดเดาไม่ได้พลิกผัน
ใช่ใช่
อืม แล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติเอาอย่างง่ายๆเลยบ้านเลขที่เราอาจจะเลือกไม่ค่อยได้เนาะถ้าอย่างในเบอร์โทรศัพท์มือถือที่มีเลขศูนย์อยู่ด้วยเนี่ย มันจะมีผลยังไงบ้าง อันนี้เราเคยได้ยินมานะเกดไม่รู้จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเลขศูนย์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บป่วย
อ่า
เกี่ยวไหม เชื่อมโยงไหม
เอ่อที่เชื่อมโยงกันแบบนั้นน่าจะเพราะการตีความว่ามันคือดาวมฤตยูนี่แหละเพราะว่ามันก็สำหรับโดยทั่วไปคำว่าสิ่งที่ไม่ดีอะคนเราก็มักจะนึกถึงอุบัติเหตุสุขภาพการเจ็บป่วยอย่างนี้ใช่ไหมการ
อืม อืม
เสียเงินประมาณเนี้ยพวกเนี้ยที่จะเรียกกันว่าคราวเคราะห์ คือลำพังเลขศูนย์เนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์กับความเจ็บป่วยโดยตรง แต่ว่าเป็นไปได้ที่จะหมายถึงเช่นพอมันมีเลขศูนย์เข้าไปเนี่ยมันชีวิตมันคาดเดาได้ยากไงมันควบคุมได้ยาก สมมุติว่ามันไปอยู่จับเข้าไปกับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเงินการงานความสัมพันธ์ใดๆเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพ
อืม
อันนี้คือด้านลบของมันนะทีนี้อย่างในหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเลี่ยงเลขศูนย์ไม่ได้นะเพราะว่ามันก็จะขึ้นกันศูนย์
อืม อืมค่ะ ศูนย์ใช
อ่า
่
ศูนย์นั่นศูนย์นี่กันไปอย่างเงี้ยทีนี้ถ้ามีเลขศูนย์อยู่ไม่เกิน
ใช่ อยู่ตรงกลางอ่ะสมมติบางคนเนี่ยศูนย์
ไม่เกินสอง
ศูนย์เยอะเลย
เอาไม่เกินสองตัวอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอะไรนะเพราะว่าความที่ คิดอีกด้านหนึ่งก็คือว่าเลขศูนย์เนี่ยมันก็เหมือนอากาศธาตุอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะผ่านไปได้หมายว่าเลขตัวอื่นๆถ้ามีพลังเพียงพอเนี่ย
อ๋อ
มันก็สามารถที่จะคงรูปของเลขตัวนั้นได้โดยที่เลขศูนย์มีอิทธิพลได้น้อย อย่างเช่นสมมติว่าเลขที่มันอยู่ใกล้กันอ่ะมันเป็นเลขคู่มิตรมันเป็นเลขที่มัน
อืม
tag team ได้
ค่ะ
มันก็จะสามารถสกัดกั้นสิ่งที่มันเป็นปัญหาจากเลขศูนย์ได้
อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็นเลขที่มันไม่ดีอยู่แล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นเลข7เลข3ที่บอกว่า7คือดาวเสาร์3คือดาวอังคารใช่ไหม
อืม ค่ะค่ะ
ดาวสองดวงเนี่ยไม่ถูกกันอยู่แล้ว
อืมฮึ
แล้วเป็นดาวแรงทีนี้ถ้าศูนย์ไปอยู่ด้วยเนี่ย703อย่างเงี้ย307ไปดูได้เลยคนก็จะบอกว่ามันเป็นเลขไม่ดี
อืม อืมค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับเราเอาตัวร้ายอะมายืนอยู่ด้วยกันหมดไง
เกิดเขาเข้ากันได้ดีนี่เราแย่เลยนะ
<laughs> มันก็อาจจะ tag team กันทำอะไรที่แบบน่ากลัวแต่ว่าถ้าพอมันเป็นเลขที่มันมีความเป็นคู่มิตรอยู่อะ
แท็กทีมใช่ อืม
อาจจะเป็นเลขดาวศุภเคราะห์สมมติว่าเป็นเลข1อาทิตย์ มีเลข5ดาวพฤหัสทีนี้พอมัน105อย่างเงี้ย1กับ5เนี่ยเขาเป็นเลขฝั่งดีไง เขาก็สามารถที่จะทำให้ดาวมฤตยูเนี่ยมันอยู่ในร่องในรอยได้พอสมควร เพราะว่ามันถูกกรอบด้วยสิ่งที่มันเป็นศุภเคราะห์อยู่
อื
อันนี้ตัวอย่างนะ
ม
หมายถึงว่าอย่างเช่นพอในดวงเนี่ยขึ้นไปมีเลข1มีเลข0มีเลข5ในเมื่อ1เนี่ยมันเป็นตัวแทนของ
อืม
ความสง่างาม ความผ่าเผยเรื่องของงานวิชาการ5เนี่ยเป็นเลขของความรู้การศึกษา ทีนี้พอเลข0เข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยถ้าเราจะไปจับประเด็นเรื่องความรู้การศึกษาความก้าวหน้าทางหน้าที่ตำแหน่งเนี่ยมันก็จะบอกว่าชีวิตมันอาจจะมีจุดพลิกผันหรือว่ามันมีเรื่องไม่คาดฝันอยู่ แต่ว่ามันสามารถที่จะแก้ไขได้ หรือบางครั้งมันอาจจะหมายถึงการโยกย้ายที่ไปสู่ที่ดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่ามันก็มีข้อดีเหมือนกันเนาะ
สำหรับเราเราคิดว่ามันไม่ได้เรียกว่าเป็นข้อดีโดยตรงเนาะมันเหมือนกับว่ามันมีธรรมชาติชุดหนึ่งของมันนะ
อืมค่ะ
เออแล้วก็อยู่ที่ว่ามันไปสัมพันธ์กับตัวอื่นๆน่ะเป็นปัจจัยอะไรต่อกันน่ะ
อืม
เลขศูนย์มันเป็นแบบนั้นนะ
อืมเป็นเลขที่ดูลึกลับดีเนาะทีนี้
ใช่
เวลาที่เราคุยถึงเลขอื่นๆเนี่ยเราจะถามถึง
อ่าฮะ
เพื่อนของเขา แล้วก็
อืม
คนที่เขาไม่ค่อยชอบหน้าหรือว่าไม่ค่อยชอบหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เลขศูนย์นี่มีไหมคะเขาเข้ากับตัวไหนได้ดีบ้างมีใครเป็นเพื่อนเขาบ้างคะ
เออเลขกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่นับว่ามีบวกหรือลบกับเลขอื่นๆเลขศูนย์เนี่ย
อืมไม่เหมือนเลขอื่น
อืมไม่เหมือนเลขอื่น
อืม
เพราะว่าการจะดูว่าเขาจะดีจะเสียเนี่ยมันหมายถึงว่าเขามีในตัวเองทุกด้านน่ะแล้วเขาไม่เป็นมิตรไม่เป็นศัตรูไงคือมีความเป็น
อืม อืม
สูงมากเออ
อืม
มันจะไม่มีนะว่า
ไปอยู่กับเลขนั้นดีเลขนี้ดี
ศูนย์ไปอยู่ ใช่ใช่ คืออย่างมากเนี่ยก็อย่างเช่นเลข10อย่างเงี้ยมันก็จะหมายถึงกำลังของดาวเสาร์คือดาวแต่ละดวงเนี่ยมันจะมีกำลังที่เรียกพลังพลังของดวงดาวเนี่ยเลขเสาร์เนี่ยคือ
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ดาวเสาร์เนี่ยคือเลข10อย่างเงี้ยก็คือศูนย์เนี่ยอยู่ในนั้น
อ่า
ทีนี้10ของดาวเสาร์ก็คือความเข้มแข็งความอดทนอย่างเงี้ย
อืม
เวลามีเลข10ก็หมายถึงว่าเลขจำนวนที่มันแบบเข้มแข็งใช่ไหมความ แข็งแรงอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้สามารถจะไปรวมแบบนี้กับทุกเลขได้ไง
อืม อืมเพราะฉะนั้นในแง่ที่ว่าเขาไปอยู่กับเลขไหนแล้วจะดีอันเนี้ยไม่มี
ถือว่าไม่มี
ถือว่าไม่มีนะคะ
ใช่ก็ถ้าพูดกันแบบกำปั้นทุบดินเลยก็คือว่าไปอยู่กับเลขไหนเนี่ยก็ควรจะระวัง
เออ เลขนั้นก็ <laughs> ไปอยู่กับเลขไหนเลขนั้นก็ไม่ดีแล้วแต่จะไม่ดีมากไม่ดีน้อย
เลขนั้น ใช่แล้วก็แล้วแต่ว่าจะไม่ดีไปทางใด
อ๋อโอเค อืมแหม ไม่เบาเหมือนกันนะนี่เลขศูนย์นี่ อืมถ้าเกิดว่าเขาไปอยู่กับเลขตัวที่ดีมันก็จะไปลดทอนความดีใช่ไหมถ้าไปอยู่กับตัวไม่ดี
อ่าใช่
ก็เท่ากับว่าจะไปเพิ่มพลังของความไม่ดี
อือฮึใช่
โอ้โห ร้ายกาจมากเลยนะคะทีนี้มันมีวิธีแก้ไหมคะเกดอย่างสมมุติว่าเป็นบ้านเลขที่อย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่สามารถที่จะ
คือมัน
เลือกได้ทั้งหมดอะ
ในการแก้โดยตรงนะมันไม่มีนะวิธีก็คือว่ามันอาจจะต้องไปดูอย่างเช่นต้องอ่านมันให้ออกก่อนว่าจุดที่เลขศูนย์เนี่ย ทำปัญหาอยู่เนี่ยเป็นปัญหาด้านใดแล้วเราก็ใช้วิธีอื่นในการไปแก้เคล็ดอะไปเพิ่มเติมไปเปลี่ยนแปลงเอา
อืม
สมมติว่าในบ้านเลขที่เนี่ยพออ่านค่าออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ดีต่อเรื่องของการเงินของคนในบ้านอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องไปหาวิธีเสริมด้านอื่นเอา
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะเราไม่สามารถจะถอดตัวเลขออกจากบ้านเราได้ง่ายๆไง
เออใช่ ตัวเบอร์โทรศัพท์นี่เรายังไปเปลี่ยนได้เนาะ
<laughs> ใช่
บ้านเลขที่เนี่ยบางทีแหมมันคุมลำบากอะ ให้ได้อย่างใจนี่ยากเหมือนกันนะคะ
ใช่
อืม
ก็ง่ายๆเลยก็คือว่าเลขศูนย์เนี่ยมันเป็นเลขเฉพาะทีนี้เวลาอยู่ในดวงนะเวลาดูดวงเนี่ย การอ่านค่าเลขศูนย์อยู่ตรงไหนเนี่ยก็ต้องใช้ความละเอียดอ่อนดูเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเลขศูนย์ความที่มันหมายถึงสิ่งที่คาดเดาไม่ได้หมายถึงอุบัติเหตุเวลามันไปตกอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยบางครั้งมันก็หมายถึงอุบัติเหตุที่ถึงแก่ชีวิตได้เลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม มันสามารถแรงได้ขนาดนั้นไงหรือบางทีก็อาจจะเป็น จุดพลิกผันเล็กๆน้อยๆนะมันขึ้นอยู่กับตำแหน่ง แต่ก็มีหลายคนนะที่มีดาวมฤตยูหรือว่าเลขศูนย์อยู่เนี่ยแล้วทำให้ชีวิตแบบมีจุดพลิกในทางแบบทางบวกอะ เหมือนอาจจะเคยลำบากมาแล้ววันหนึ่งอยู่ๆก็มีจุดแบบคลิกขึ้นมาแบบโอ้โหปังมากเลย
อืม อันนี้มันมักจะเกิดกับให้คุณกับ ประเภทไหนยังไงคะ
คือกลุ่มที่ มีดาวมีราหูหรือว่ามีดาวเสาร์ให้คุณในดวงชะตา หลายครั้งเนี่ยเราสังเกตว่าเลขศูนย์เนี่ยก็จะให้คุณตามไปด้วยความที่เพราะว่ายูเรนัสเนี่ยเขาเป็นดาวของราศีกุมด้วยซึ่งราศีกุมเนี่ยมันมีราหูเป็น
อืม
ดาวของราศีกุมอีกอันหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าเขาเป็นคู่มิตรกันอยู่ในที
อืม
คือมันไม่ได้เป็นคู่มิตรแบบดาวอื่นนะแต่เหมือนกับว่าเออโอเคสามารถส่งเสริมกันได้อย่างเงี้ย
อืม
แต่ความที่อย่างราหูเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรไว้วางใจอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนที่เราเคยเล่ากันไป
อืม อืม
หรือว่าอย่างดาวเสาร์เนี่ยคนทั่วไปก็รู้สึกว่าอีมันเป็นดาวแบบ
อืม มันดูน่ากลัวอ่าฮะ
ดาวให้โทษอ่ะ เออมันดูน่ากลัวอย่างเงี้ยแต่ทีนี้อย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยพอเลขศูนย์ไปจับเข้ากับดาวเสาร์ในจังหวะที่พอดีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพลิกชีวิตได้อยู่
อ่าฮะค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยดาวเสาร์หมายถึงที่ดินได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ถ้าไปอยู่ตำแหน่งที่มันสัมพันธ์ที่ดินโดยตรงและมีมฤตยูไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีเนี่ยก็หมายถึงว่าโอ้โหแบบอยู่ๆก็กลายเป็นคนที่ครอบครองแบบทรัพย์สินที่ดิน ที่ดินมีมูลค่าสูงขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ได้
อื มอย่างนี้นึกถึงเจมส์บอนด์ พยัคฆ์ร้าย007
<laughs>
อันนี้ถ้าตีความตามนี้นี่ มีผลต่อบุคลิกของเจมส์บอนด์ไหม
ใกล้เคียงนะมีความ
เออ เขาแรงอ่ะใช่ไหมมีพลัง
อะไรอะ ไฮเทคด้วยนะมีความแบบเก่งเทคโนโลยีใช่ไหมล่ะเออจะต้อง
เออ เออใช่ไหม
นะสัมพันธ์กันได้อยู่
อืมอืมแล้วก็ดาวเสาร์ด้วยแข็งแรงอึดถึกทน
แข็งแรง อืมอดทน ใช่
ตายยาก นะมันก็มาตรงกันโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ
<laughs>
มีอะไรที่อยากจะฝากบอกอีกไหมคะ เกี่ยวกับเลขศูนย์ปิดท้ายกับซีรีส์เรียนรู้พลังตัวเลขในชีวิตนะคะ
ก็คือเลขศูนย์เนี่ยมันเป็นเลขของสิ่งที่เป็นได้ทั้งจุดจบและการเริ่มต้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ดวงชะตาทุกคนเนี่ยมันก็จะมีเลขศูนย์อยู่ในดวงชะตาหมายถึงว่าถ้าเวลาเราผูกดวงนะมันก็จะมีดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในนั้นก็ไม่ต้องไปกลัวมันมาก
อืม
เพราะว่าบางครั้งเนาะมันก็เหมือนชีวิตอะมันก็จะต้องมีแบบการผ่านด่านต่างๆไงเป็นธรรมดาใช่ป่ะมีการเดินทางการผ่านด่านการเจอการสิ้นสุดบางครั้งมันก็คือการเริ่มต้นใหม่
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยอะไรที่เรา
อืม
อาจจะเรียนมาอย่างหนึ่งแล้วไปทำอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยหรือวางแผนแบบหนึ่งแล้วก็กลายเป็นต้องไปทำแบบหนึ่งเนี่ยพวกเนี้ยเป็นลักษณะของดาวมฤตยูทั้งหมด
อืม อ๋อเหรอเราเลยอะเกด
<laughs> คือสิ่งที่ตั้งใจหวังมันอาจจะไม่ใช่แต่มันไม่ได้แปลว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันแย่เสมอไปไง
เราเลย ใช่ อ่า อ่าฮะ
เออการที่จะเราจะต้องอยู่กับเลขเหล่านี้เนี่ยก็คือ อยู่กับมันแบบปัจจุบันขณะด้วยนะเลขศูนย์เนี่ย
อืม อืมฮึคาดเดาอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมรับในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำนองนั้น
ใช่ใช่
อืม ก็เหมือนกับชีวิตของเราเนาะบางทีมันก็เป็นแบบนั้นน่ะ จะเอาอะไรให้ได้อย่างใจทั้งหมดแหมมันก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะคะ เหลือแต่
จริงๆเลขศูนย์ก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนไง
เออมันใช่มันเป็นสัจธรรม อืมอืม
เออเราว่าเผลอๆเนี่ยมันเป็นเลขที่พูดถึงว่ามันเป็นสัจธรรมได้อะมันให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิตอะหรือว่าการที่มันมีขึ้นมีลงอะโชคชะตาเนี่ยเป็นของคาดเดาไม่ได้นี่ก็ใช่นะ
อืม อืม อืมมันทำให้เราต้องยอมรับเนาะ กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถจะควบคุมได้ไปทั้งหมด
ก็ ใช่ยอมรับแต่ว่าไม่ได้ยอมจำนนไง
อืม
อันนี้เราคิดว่านะความสำคัญของมันเหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าศูนย์เนี่ยเราจะไปหาเลขหนึ่งใหม่ได้เสมอไง
อืม
มันใช่ไหมเมื่อประตูบานหนึ่งปิดลงมันก็จะมีประตูบานใหม่เปิดขึ้นอ่ะชีวิตจะเป็นแบบนั้น
เพราะว่ามันเป็นทั้งจุดสิ้นสุดและก็จุดเริ่มต้นด้วย
ใช่
นะนอกจากจะเป็นสัจธรรมแล้วนี่ยังเป็นกำลังใจด้วยนะเป็นสัจธรรมที่ทำให้เกิดกำลังใจว่าสิ่งหนึ่งสิ้นสุดลง อีกสิ่งหนึ่งก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเหมือนกับที่บอกว่าประตูบานหนึ่งปิดก็จะมีประตูอีกบานหนึ่งที่พร้อมเปิด
ใช่
ให้อยู่เสมอ
ก็คือ ถ้าเจอเลขศูนย์ก็ไม่ต้องไปกลัวมัน
อ่า <laughs> ยอมรับมันซะ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณพี่เกดนะคะการะเกดศรีปริญญาสินนะมาปิดซีรีส์เรียนรู้พลังตัวเลขในชีวิตกับเลขสูตรนะคะซึ่งให้ข้อคิดอะไรกับเรามากมายสำหรับตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามกันได้ในพอดแคสต์เม้าท์มอยสายมูค่ะกับพี่มีรัศมีมณีนินนะคะแล้วก็พี่เกดการะเกดศรีปริญญาสินวันนี้ขอบคุณพี่เกดแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ